ที่หลายคนเขาโพสต์กันนะนะ ว่าต่อไปเนี่ยจะไม่มี การสร้างรายได้จากโฆษณาในคลิปเรียวแล้วนะ ก็อย่าเพิ่งตระหนกไปนะ เพราะว่าลองอ่านดูให้ดีๆ ก็คือว่าอันนี้ที่คนหนึ่งเขาโพสต์กันนะ เขาก็บอกว่าสิ่งที่จะยุติก็วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมปีนี้นะ ก็คือว่า ก็รายได้จากโฆษณาในวิดีโอก็คือ stream นะ โฆษณาใน stream แล้วก็รายได้จากโฆษณาใน Reel แล้วก็โบนัสต่างๆนะ performance bonus อะไรเงี้ย ต่างๆอะนะ ก็ อันนี้ก็คือว่า เขาเขาเขาข้อสองเขาก็บอกว่า แต่ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะหายไปหมดนะ เขาบอกว่า Meta กำลังปรับระบบใหม่ ใช้โมการใช้โมเดลการสร้างรายได้ อ่า คือแบบที่ว่าเป็นระบบการสร้างรายได้แบบรวมศูนย์ ก็คือว่าเขาจะในเนื้อหาทางวิดีโอแบบใหม่ที่ไม่ใช่โฆษณาตาม ที่เขาเขาเขาใช้คำว่าไม่ใช่แค่โฆษณาตามเดิม ก็หมายถึงว่า คือ อาจจะแบบว่าเขาใช้คำว่าไม่ใช่แค่โฆษณาตามเดิม ก็คือมันจะมีเหนือกว่านั้นไง มีเหนือกว่า มีเหนือกว่าโฆษณาไง อืม เราคิดว่าอย่างนั้นนะนะ ก็คือว่าอันนี้เราคิดว่าเขาปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าเรียวเนี่ยรายได้มันอะส่วนใหญ่มันก็จะมาจาก ส่วนใหญ่มันจะโฆษณาอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็มีจากดาวสมาชิก ซึ่งอันนี้มันเป็น มันเป็นของ อ่า มันไม่ได้ของจากทาง Facebook นะ อันนี้ดาวกับสมาชิกเนี่ยมันเป็นของผู้ชม แต่ว่าถ้าจากทาง Facebook เนี่ยที่ Facebook จัดการเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นจากโฆษณาในคลิปเรียวใช่ไหม เนี่ยพออ่านข้อที่สองเนี่ย มันก็ทำให้ใจชื้นขึ้นนะ เพราะว่าเราอ่านข้อแรกเนี่ย มันก็ที่บอกบอกว่ารายได้เนี่ย มันจะยุติอะนะ ก็คือ อ่า stream นะ แล้วก็รายได้จากโฆษณาเขาเน้นว่ารายได้จากโฆษณาใน stream รายได้จากโฆษณาใน Reel แล้วก็ อ่า performance bonus ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ก็คือว่า คือข้อหนึ่งเขาเขาบอกว่ายุติ ส่วนข้อสองเขาบอกว่า แต่ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะหายไปหมด เขาใช้คำนี้เลยนะ แล้วก็ Meta กำลังปรับระบบใหม่ ไปใช้โมเดลการสร้างรายได้แบบ รวมศูนย์ ก็คือรวมศูนย์น่ะ แล้วก็ซึ่งมันไม่ใช่โฆษณา เขาบอกว่า ซึ่งจะในเนื้อหาทางวิดีโอ ก็คือ แบบใหม่ ซึ่งจะในเนื้อหาทางวิดีโอแบบใหม่ ก็คือว่าเราก็ต้อง ทำเนื้อหาวิดีโอเพื่อสร้างรายได้ไง ไม่ใช่แค่โฆษณาตามเดิม อืม ก็คือว่าไม่ใช่แค่ เขาใช้คำว่าไม่ใช่ แล้วก็คำว่าแค่โฆษณาตามเดิม ก็แสดงว่า มันไม่ใช่ว่ามีรายได้แค่ในโฆษณาไง มันอาจจะมีรายได้อย่างอื่นมาเพิ่มขึ้น อาจจะมีการแบบว่าเหมือน อ่า เหมือนใน TikTok ก็ได้ ปักตะกร้า อ่า คือเราคิดว่ามันอาจจะมีอย่างอื่นที่มาเพิ่มอ่ะ อืม ก็ ก็ดูว่ามันจะมีเขาจะกำหนดว่า แต่ว่าเราคิดว่ามันสร้างรายได้จากวิดีโออยู่แล้วแหละ เพราะว่าเขา เขาบอกว่าระบบการสร้างรายได้แบบรวมศูนย์ แล้วก็ซึ่งจะเน้นเนื้อหาทางวิดีโอแบบใหม่ ก็คือ ก็คือต้องทำโพสต์วิดีโอเพื่อสร้างรายได้ เพื่อสร้างรายได้แหละ แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ใช่แค่โฆษณาตามเดิม ก็คือว่าแบบเดิมมัน มัน มันโฆษณามาปักในวิดีโอใช่ไหม มา มาปิด อ่า มาติดอยู่ข้างใต้วิดีโออ่ะ ถึงจะได้เงิน ราย ถึงจะสร้างรายได้ได้ แต่อันนี้มันคือจะเป็นแบบ คือทำวิดีโออ่ะ ทำวิดีโอขึ้นมา แล้วก็เขาก็อาจจะ คือสร้างรายได้ เขาอาจจะหารายได้จากทางอื่นมาให้เราหลายๆทาง อืม ซึ่งไม่ใช่ เขา เขาใช้คำว่าไม่ใช่แค่โฆษณาตามเดิม ซึ่งแบบเดิมอ่ะมันมีแค่รายได้แค่โฆษณาอย่างเดียว ใช่ไหม แต่อันเนี้ยคือมันจะมีหลายอย่างอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะสรรหารายได้จากทางไหนมาใส่ในวิดีโอเราอะนะ มันอาจจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นแหละ เพราะฉะนั้นก็รอดูไปนะ อืม แต่ใจเราอ่ะ เราอะใจเราอยากให้ยังมีรายได้จากโฆษณาอยู่ แล้วก็มีอย่างอื่นมาประกอบกันด้วย อย่างเช่นอาจจะแบบปักตะกร้าได้หรืออะไรต่างๆนานา ใจเราก็ไม่คิดว่าไม่ควรจะตัดโฆษณาไปนะ แต่ว่าเราคิดว่าโฆษณามันก็ยังอยู่แหละ เพราะว่าคือแพลตฟอร์ม Facebook มันก็โฆษณามันก็อยู่กับ อ่า มันก็อยู่ในคลิปมาตั้งนานแล้วนะ แปะอยู่ข้างใต้คลิปมาตั้งนาน มันเหมือน YouTube อะ มันก็คงยังมีอยู่แหละ เพียงแต่ว่าเขาจะมีอย่างอื่นมาเพิ่มอีกไง พออ่านดูให้ดีมันคือมีอย่างอื่นมาเพิ่มอยู่อีกนะ อืม เนี่ย นี่ เขาบอกว่า Meta เนี่ยกำลังปรับระบบใหม่ไปใช้โมเดลการสร้างรายได้แบบรวมศูนย์ ซึ่งจะเน้นเนื้อหาทางวิดีโอแบบใหม่ ไม่ใช่แค่โฆษณาตามเดิม เขาใช้คำว่าไม่ใช่แค่โฆษณาตามเดิมนะ ก็แสดงว่ามันมีอะไรที่มากกว่านั้นไง นี่อาจเป็นโอกาสใหม่สำหรับผู้สร้างเนื้อหาที่จะได้รายได้จากเนื้อหาของตนในรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้น เนี่ย คือแค่คำนี้ก็อุ่นใจขึ้นแล้วนะ เขาบอกว่านี่อาจเป็นโอกาสใหม่สำหรับผู้สร้างรายผู้สร้างเนื้อหาที่จะได้รับรายได้จากเนื้อหาของตนในรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้น ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่โฆษณาตามเดิมไง คือมันมีอะไรที่มากกว่านั้นเหนือกว่านั้นไง เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งวิตกไป เราคิดว่าเขาอาจจะปรับกลยุทธ์ให้มัน อ่า ให้เหล่าครีเอเตอร์ได้รายได้มากขึ้นก็ได้ อาจจะมีหลายๆทางอะมาเพิ่มอะให้มันแบบ อืม เพราะฉะนั้นก็ ก็ ก็เตรียมตัวรับ อ่า อ่า เตรียมตัวที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ปรับตัวเองให้เข้ากับเครื่องมือใหม่ที่เขาจะให้มา น่าจะมีเครื่องมือใหม่มาเรื่อยๆแหละ เพราะฉะนั้นก็พอเรามา ตอนแรกอะเราก็วิตก พอเราอ่าน คือพอเรา พอเราไปเห็นโพสต์คนหนึ่งเขาบอกว่ามันจะไม่มีแล้ว อะไรเงี้ย เราก็ เฮ้ย เราก็ตกใจเลยนะ เรารู้สึกตกใจ แต่พอเราก็มา เฮ้ย เราลองมาอ่านให้มันชัด ชัดเจนซิว่ามันเป็นยังไง ปรากฏแล้วพอเราอ่านปุ๊บเนี่ย เฮ้ย เรารู้สึกอุ่นใจมากขึ้น อุ่นใจมากขึ้นตรงที่ว่า อืม เขาใช้คำว่าไม่ใช่ เอ่อ คุณ เอ่อ ไม่ใช่แค่โฆษณาอย่างตามเดิมอะ ซึ่งแบบเดิมมันได้แค่โฆษณาอย่างเดียวไง รายได้จากโฆษณาอย่างเดียวใช่ไหม แต่อันนี้เขาบอกว่า ปรับให้มันมีรายได้หลากหลายมากขึ้น แสดงว่าเขารวมศูนย์ไง ก็คือเขาจะเอาหลาย ๆ อย่างมารวมกันน่ะ อืม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อุ่นใจมากขึ้นแหละ น่าจะได้ น่าจะมีเครื่องมือมากขึ้นน่ะ